ของไว้กับใครหรือเปล่า
ฝากของอะไรวะ
พี่แจ็ค พี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไงคุยกับเขา
ไม่ได้แลก มันยังไม่ได้ครบเลยอ่ะไม่แลกเพิ่มดิยังไม่ครบเลย
ใช่หรอ
C8 ครับ
ใช่
ขอดู C8 นะครับ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะทะเบียนอะไรคะ C8
ไม่รู้ครับ
ไม่ให้แล้วค่ะ
ครับ
มาดูครับมาดู C8 ครับมาดูเฉยๆ
สวัสดีครับแจ็คจะปีแล้ว
ขอโทษครับ
เท่จัด
นี่เหรออันนี้เหรอ
เดี๋ยวก็เดินเนิร์ฟแล้ว
แก้ยัง
เปลี่ยนโมเดล
แก้ยัง
มันต้องเปลี่ยนโมเดลนะโมเดลมัน bug หลายอย่างไม่ใช่หมายถึงว่าโมเดล bug นี่นะ
อันนี้เหรอพี่
ใช่
อันนี้บั๊กเหรอ
ใช่เหมือนมันถูกแล้ว FPS มันตกอ่ะ คันเก่านะ ไอ้คันเก่าอ่ะ
ถูอะไรนะพี่
ถูไงถูข้างๆอ่ะ
ถูข้างๆมันมี2คัน JK เป็นอ่ะเอ้ย เออมันมีคันของยูเป R33 คันนึง
มัน C 3ตัวไม่ใช่เหรอพี่มัน COC อ่ะเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อตัวเขาตัดไปครึ่งนึงอันนี้เขามาเติมให้
อ๋อโอเค
ใช่
แล้วโมเดลนี้มันหงายไหมพี่
อะไรคือหงาย
แบบเลี้ยวอ่ะเลี้ยวแล้วหงายไหม มันดูเบาๆไม่รู้อะ
ไม่อันนี้คือบิน3ตลบเลยแล้วกลับมาท่าเดิม
เหมือนนี่เลย C8 กาชาเลยอ่ะ
X X X เดี๋ยวถ้า X ยังตลกนะเดี๋ยวโดนนะ X
เอาอันนี้ไปก่อน
เดี๋ยวถ้า X ยังตลกเดี๋ยว
อันนี้
น้อง
อันนี้เอาไปลองขับก่อนแป๊บนึงเอากุญแจไปก่อน อันนี้คือยังไม่ได้จูน step หนึ่งนะหมายถึงแก้ความเร็วอย่างเดียวแต่อย่างอื่นเสร็จหมดแล้ว เอามาลอง test ก่อนเดี๋ยวจะไปทำคันอื่นต่อ
ไม่ต้องพูด
เหลือ R33 ที่ต้องเปลี่ยนโมเดลเพราะว่าถูไม่ได้
หุบ โหรถอย่างเหี้ยเลย โอ้โห แบบมุมแม่งแบบ มุมมันบ่คืออ่ะ อุ้ยแต่ดีว่ะ อุ้ย เลี้ยวโคตรดี เบรกโคตรมา โอ้ ถ้าจูนอะก๊อตแน่คันเนี้ย ดูดิดูเลี้ยว เลี้ยวแบบไม่เบรก โหถึกด้วย